หนูก็เริ่มจากการไปเข้าค่ายอะค่ะ ไปเข้าค่ายอบรมเกี่ยวกับการเขียนข่าว เรื่องสิทธิคนพิการ ทีนี้เราก็มองว่าถ้าเกิดว่า อบรมมาเสร็จแล้วไม่มีพื้นที่ให้กับคนที่สนใจเนี่ยได้ปล่อยของของเขาอะมันก็จะทำให้การอบรมมันเสียเปล่า ก็เลยเริ่มต้นการทำแพลตฟอร์มที่ชื่อ ThisAble.me ขึ้นมาค่ะ คือเริ่มจากการเปิดเพจโซเชียลมีเดียใน Facebook ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ ThisAble.me เริ่มถือกำเนิดขึ้นค่ะ โดยส่วนตัวที่ทำเว็บไซต์ ThisAble.me ใช่ไหมคะ ก็เราคาดหวังมันจะเป็นพื้นที่อยู่แล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดว่า คิดว่าการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าที่สุดอะคือการมีทั้งคนที่เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีทั้งคนที่เผยแพร่มันต่อค่ะ ก็ ในตอนนี้เว็บไซต์ก็ยินดีเปิดรับ คนที่มีความสนใจที่อยากจะเข้ามาพัฒนาคอนเทนต์หรือว่าอยากจะเข้ามาทำโปรเจกต์ใด ๆ อื่นร่วมกันนะคะ อันนี้ก็เปิดรับอยู่ตลอดเวลา ก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาทำอะไรเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องคนพิการ แต่ว่า แน่นอนว่าคนพิการไม่ได้อยู่แค่สังคมของเขา เขาอยากจะรู้เรื่องราวของ สังคมอะ เรื่องราวทางสังคมว่ามันดำเนินไปยังไงโลกถึงไหนแล้ว คนแต่ละคนทำอะไรกัน เพราะฉะนั้นหนูคิดว่าไม่ว่าคุณจะทำสาขาวิชาไหน หรือว่ามีความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษอะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่นี้ได้ค่ะ แล้วก็อยากให้เข้ามาแลกเปลี่ยน แล้วก็เรียนรู้เรื่องคนพิการและคนไม่พิการไปด้วยกันที่นี่ค่ะ